สวัสดีครับ อยู่กับผมว่าตูน T ไปเรื่อยครับวันนี้ผมมาอยู่ที่น้ำตกหินตั้ง นะครับ ตอนนี้ถึงหน้าน้ำตกแล้ว นะ ก็ ไม่มีคนเลย นะครับ มีลุงเขามาเก็บขยะอยู่หนึ่งคนนะครับ ตอนนี้ มีทางนะครับ ทาง ที่เดินไปน้ำตกนะครับ มีอยู่สองทาง ทางแรกเก้าร้อยเมตร ทางที่สองสามร้อยเมตร แน่นอนเราเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งครับ เราเลยต้องเลือกทางสามร้อยเมตรครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน ลุยกันเลย ก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไปแล้วนะสามร้อยเมตร ลุย ก็เราเดินมาไม่ไกลก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับน่าน่าจะ สนุกแน่นอน ไปลุยกันเลย ก็เดินมาได้สักพักครับ เราก็ข้ามสะพานมาเสร็จแล้ว ก็จะเจอเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติสามกิโลเมตรนะครับ แน่นอนว่าเราไม่ไปครับ เราไปน้ำตกกัน ตามทางก็จะมีอธิบายชื่อต้นไม้ด้วยนะครับเนี่ยต้นต้นซีป่าต้นกระบากนะฮะ ก็ได้ความรู้ด้วย ก็ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือขยะนะฮะก็ นะครับก็ ไม่รู้สิอยากจะ ให้ปลูกฝังนะครับ คนมาท่องเที่ยวนะฮะให้รู้จัก เขาเรียกว่าอะไรเออไปแล้วก็เอาขยะกลับมาด้วย เนาะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่อ่ะมันบางที่เขาก็ อาจจะมีงบประมาณมาให้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวหรือว่ามันไม่ตลอดปีเพราะงั้นมันมันเลยไม่ได้สามารถที่จะมานั่งดูแลอะไรได้ทุกวี่ทุกวันขนาดนั้น นะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้การท่องเที่ยว ของเราเนี่ยมัน มันยังไม่เต็มเท่าไหร่นะฮะ ต่อให้เราโปรโมทดีนะครับเนี่ยน้ำตกหินตั้งเนี่ยเป็นการโปรโมทที่ดีมากเลยแต่ว่า พอถ้านักท่องเที่ยวมาแล้วแบบมาเจอสภาพแบบนี้เขาก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวเกินไปหรือเปล่ามันมันเงียบเกินไปนะ เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเคยมาที่นี่แล้วตั้งแต่นานมากแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันมันไม่อะไรหรอก นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลย ได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับ มีน้ำเยอะแน่เลยปีนี้ลุยกัน โอ้ถึงแล้วนี่คือน้ำตกหินตั้งนะครับ แหมวันนี้น้ำเยอะเลยทีเดียวเชียว พี่อ่านครับ โอ้แรงมากครับวันนี้น้ำน้ำเยอะมากเย็นด้วยเนาะ โอ้ ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วครับเราต้องมาลงน้ำมาแล้ว <laughs> ต้องมาลงน้ำมาแล้วโอ้ โอ้โห เย็นมากเลยครับ น้ำแรงมากเลยวันนี้น้ำน้ำแรงมากครับ ก็ ถ้าทุกคนจะมาที่นี่นะครับก็เน้นการ safety เป็นหลักนะครับเพราะ บอกเลยว่ามันไม่มีใครจริงๆมันมีแค่พวกเราถ้ามาวันปก ติถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันยังแบบ ผมคิดว่ามันก็ยังน่าจะมีคนอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาความ safety ของตัวเองครับเพราะว่าดูสีน้ำ สีน้ำมันเป็นมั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 นเป็นน้ำป่าจริงๆนะครับ นะเพราะงั้น ให้ให้ทุกท่านเน้นการ safety ของใครของมันก่อนนะครับผมนะถ้าไม่เสี่ยงก็คือ ไม่ต้องเล่นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับนะนี่ก็คือ น้ำตกหินตั้งนะครับ นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับน้ำตกหินตั้งนะครับ ที่อำเภอหนองวัวซอนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับนะส่วนการเดินทางนะค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมนะใครที่สนใจนะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่า วันพักผ่อนนะครับนะก็มาที่นี่ได้นะครับ เพียงแต่ว่าน้ำมันแรงมากเลยนะช่วงนี้นะครับ การ safety ก็ ต้อง safety ตัวเราเองนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปวิดีโอหน้าผมจะพาไปที่ไหนพาไปเที่ยวที่ไหนพาไปเล่นบาสที่ไหนไปแข่งบาสที่ไหน รอติดตามชมกันได้ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ กับช่องตูน Tไปเรื่อย แล้วพบกัน จ้ะ